อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาก็ดื้อก็ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเบิดแล้วส่งม่วงนะ เบิดแล้วส่งม่วง
คนไหนบ่คำคนไหนบ่
มาดีเด้อเนาะ บ่คำ
ใช้บ่คำไรบ่ยินไร
ได้บ่คำบ่จิตบาดเด้เอาลองลอง
ยัง
ให้บอกคำ
บ่คำน่ะเอาน้ำมาให้เจ้านะมาตะกี้นะ
ให้ ให้บอกคำนะ
ลงแล้ว
ลงแล้วบ่
บ่เล่าเล่าหยังมาให้เจ้าตะกี้
บ่คำน่ะเอาน้ำมาให้ตะกี้นั่น
น้ำมา น้ำ
ชื่อเสียงอยู่บ่
เพื่อนนี่
คนนี้บ่
โดย
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาก็ดื้อก็ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเบิดแล้วส่งม่วงนะ เบิดแล้วส่งม่วง
คนไหนบ่คำคนไหนบ่
มาดีเด้อเนาะ บ่คำ
ใช้บ่คำไรบ่ยินไร
ได้บ่คำบ่จิตบาดเด้เอาลองลอง
ยัง
ให้บอกคำ
บ่คำน่ะเอาน้ำมาให้เจ้านะมาตะกี้นะ
ให้ ให้บอกคำนะ
ลงแล้ว
ลงแล้วบ่
บ่เล่าเล่าหยังมาให้เจ้าตะกี้
บ่คำน่ะเอาน้ำมาให้ตะกี้นั่น
น้ำมา น้ำ
ชื่อเสียงอยู่บ่
เพื่อนนี่
คนนี้บ่
โดย
แม่นใช่บ่
แล้วแหละ
อ่าเฮ้ยบ่คำเพิ่นพุ่นนี่
แล้วก็แบบ อันนี้วะ
สวัสดี <laughs> เห็นแล้วว่ามาดิ
โอ้เห็นแล้วไปบ่
เราเราเราถอดแว่นออกได้อยู่บ่
ได้
เอาว่าขออนุญาตนั่นนะพ่อ โอ
เออ้ลงแล้ว
น้องบัดนี้เนาะ
รอเนาะไหมเนาะ
ว่าชมเท้านะ
รอซ้ำเท้า <laughs>
มาบัดนี้ ปานนั้นเนาะลงนี่
โอ้ย
ถือว่า
เพิ่งแล้วประเด็น
อ่า
แล้ว มาบอกว่าจะทำชีว่าลงสื่อยังไง
ลงซื้อครับ
เออว่าว่า ใช่แล้วบอกว่า
เนาะ
ยังยาวลงหมดแล้วว่ะ ลายว่ะ
เห็นคักเลยเนาะบัดนี้เนาะ
กักแล้วเลยอยู่แล้วเนี่ยเออ
เฮ็ดเอา
อยู่รอไว้รอเออ
<laughs> เออ
เพื่อนมันคือเคยเห็นเพื่อน
มาคือกันนั่นก็
มา
แม่นมา
ลงหมด
เออ
จบบ่ครับ
กินชม
ว่าชื่อจะเชียงได้ว่าหันได้
จื้ออยู่ว่าเสียงอะ
เออชื่อจะเชียงชื่อได้บ่ได้
บัดมามื้อนี้ว่า
เออมาได้จากแล้วว่ะ
เห็นตัวจริงเลยติ
รอครับเป็นอย่างนี้บัดนี้
ลมแท้ มายามใดก็ลมแท้ยามเดินใต้เด้อ ใต้เด้อ
สบายดี เห็นบ่มันอยู่แล้ว
เออเห็นแล้ว เราเลยเนี่ย คันพ่อผมเห็นเห็นแจ้งว่า
เออ เห็นหาลูกแจ้งบ่บัดนี้
เออแจ้งครับยังจำชื่อยังไม่ได้อยู่
เออ
ถ้าเพื่อนชื่อนี่ก็จะลืม
แม่ เออบ่าวคำเนาะ
เออบอกครับ
บ่าวเสียงนา
เออนะ นั่นแหละ
นั่นได้สิบ่บ่จิต
เออว่าคิดเอ
บ่จิต
อ
มาเรื่อยอยู่มา
เคยได้ยินอยู่หรอว่าตอนมาตอนน่ะเออ
สามเทื่อแล้วจ้ะ
อันนี้จะพอมันจำไม่ได้
เออสบายดีเด้อเนาะทางทีมงานเฮา ทางบ่แซนเพิ่นก็ เนาะ
ฮะ
เครื่องมาแท้บัด
เนาะ
สบายดีเด้
โอ้สาวาแท้นี่เนาะ
อ เออ
อยาก
มาขออยู่น้ำนี่แหละบัด
หากดส้นขอเศร้านี่แหละติ
ขึ้นก่อเช้านี่แหละบัด เพิ่นก่อเช้านั้นบ่บัดนี้
ก็ฉันเข้า
เออเฉพาะนะ
ชาติเข้าเลยบัดนี้
โดยเออ
อ่าเฮ็ดได้เบิดนะบัดนี้น่ะ
ตาเห็นทุ่งนะแม่นเฮ็ดได้เบิดเนาะ
เข้าแล้ว โดย โดย
ถอยยังบ่ตู้ไปน่ะ
เฉพาะ
โดย
ไปพื้นน่ะให้เราเออใส่เลยใส่เลยให้
ถอยยังไปน่ะ ลมพัดน่ะ
ให้เรานั่นถอดเบิ่งหน่อยนึง
อาเป็นเบิ่งนึง
ถอยแล้วก็ใช้ได้บ่เนาะ
อืมดึงหมอยเราใส่นี่ก็ได้
เฉพาะอันจังเห็นนั่นแชร์เข้าเนาะ มันขาดมาจากเล็กน้อยแล้ว
เออ
นี่ลมเนี่ยเนี่ย
เนี่ยพอตาเลย
โดยโดย
ลมแฮง
ผมกินนี่ก็ลมอยู่ตอนที่ข่อยยังบ่ทันเอามา
ลงพัด
เข้ามานำรถเลยกิน
เห็นไหม
แต่ก็มันกระซาดเนาะบ่ครับ
ว่าหันกับพอชาติแล้วเรื่องลูกหันความ
โอ้
เขาเป็นน้ำหัน
พี่น้องเนาะ
ว่าก็พอตาบอดก็
เออ
พันบ่เป็นนึงเป็นดีแล้วก็พอชาติ
โอ้ แน่นนี่นี่ไม่ตะติวอันบ่
โดย อืมเออมีแต่เตรียมไม่พุ่ง
ฮะ
ไม่พุ่งนะ
ไม่พุง
เออ
ก็
พี่น้องเนาะ
อืม
ฮะ
นะทางพ่อเพิ่น
ใช่แล้วก็เป็นสร้างชานที่เขาเนาะ
ได้จับ
เออพอชาติแต่ยังเป็นบ่าวหันละ
เออ
แต่ข้าวตายังเห็นหุ่งเห็นแจ้งตะกี้พุ่นติ
เออพอยังเออ
อันเลี้ยงลูกอันเลี้ยงเมียตะกี้ก็นี่นี่
เออนี่แหละพออยู่หัน
เออ
เออแล้วพอเชียร์จ้า
โอ้ของสิมันนี่นี่
เออบริเห็นเลย
เอาติวอันพี่น้องเนาะติวไม้
ไหน
บ่แม่นอันนั่นเลยติวเลยนี่
มามาตัดกันต้องเข้าไป
หาแต่นึง พอชาติมันมันหาคนมันแดดแล้ว จะชาติ
เออมันแดดเลยขึ้นชัด
เป็นยังไงเนาะ
คอยเฮ็ดไปเนาะระวังนะบัดนี่
โอ้ย
ตานะระวังระวังไม้เอาไม้ตอกกันระวัง
แล้วแล้วพอระวัง พอพอมันไปนะมันมาให้ละ
บ่ได้ไปบ่
ญาติญาติมันเป็นมาเลยว่าให้จะทุกข์เนาะ
เพิ่นไปได้เพิ่นเอามาให้แล้วก็เฮาสานให้เพิ่นสิบ่
เออเพิ่นมาให้พอ
ไม้จักป้องต่อลำน่ะแม่นไม้จักป้องกันต่อหน่วยอะนะ
อ๋อมันมันมีสามลำ
ไม่จะป้องตอนรับ
สามเออสามลำ สามลำแต่ลำหนึ่งมันมีฟองเนาะ
เอ อ
ฟอง สามหกสิบแปดเนาะ
แม่นว่าเพิ่นว่าเจ้าสานให้เพิ่นน่ะนะ เพิ่น
อ๋อเพิ่นมาให้ชื่อ
โอ้เอาให้ชื่อ
เออว่าว่ามาให้แล้วว่า ใช้หมู่คู่เพิ่นจึงชี้เพิ่นสิมาว่า
ดี ใครแต่
ก่อนเรือนของยังว่า
มื้อนี้มันยังลมเลยเนาะ
โอ้ย
บ่ฮ้อนปานใด
แล้ว
เนาะ
ว่าจะไปลบแล้วหรอพวกมาลบแล้วมา ลบ
เห็นแจ้งคักเพิ่นหยังบัดนี้เนาะ
ฮ้อน
แรกแล้ว
โอ
เห็นห้น้าแจ้ง
ไก่ก็เห็นผุนเห็นผุนแบ่เห็นมด
เออแม่ก็เห็น
โดยเห็นมดแล้ว
หรือว่า
จะแนมไปฮอดว่าฝุ่น
อ๋ออันนี้เขาเห็นมันแบ่แบ่กันกัน
แม่นบ่
เออเห็นมดแบ่ขาวอ่ะ
อย่าว่าแว่สีดำเบิดบ่แม่นแว่ดำบ่
แม่ ครับ
แบ่ดำขาวขาว บ่หันได้พอชามันก็ทำเลยฉันหันแช่เบาเพิ่นเบาแช่เบาเพิ่นเออหัวถึงแล้วแบบโอ้
โอ้
ถึงเอววันดิ
ยเออ เขาบ่ปากเนาะคนมันตาบอดหรือเปล่า
อ่าดีใจนำด้วยเนาะเห็นพุงกลับมาเห็นพุงคือเก่าแล้วพี่น้อง
กลับมาเห็นแล้วบัดนี้เนาะ
สการ ใช่ เออพอ
โดยสาธุเนาะ
ดีมีเออ ไปตั้งแต่ปลอดภัย
เออ
ก็จะให้ได้ครบใครจะมีทุกจุดทุกสาย
เออ
สาธุเนาะ
เออ
โอ้
ด้วย
นั่นนั่นที่เขาก็สตาร์ทได้เนาะ
เมียงคือมีของแหกของชายบล็อกไปยังบัดทีนี้
เออคนอยู่บ้านสันเพื่อเลยว่า
ข่าวดีบ่
ฮะ
สิมา ให้พออนุญาตจะคืนเชียงและพิเศษไปจัก
เฮ็ดเทือนบ่
เออคือว่าเสียเทือนพอบ่รู้จักจะเฮือนเชียงพิเศษไปจัก
เออ เอ้า
แล้วแล้วเพิ่นให้พอขึ้น
อืมอันนี้อันนี้
พอได้ชำนีก็พอแล้ว
อันนี้เด้
พ่อก็ได้ชำนีพอแล้ว
บ่แหละ
เออครับงานสงสารจ้าสการ
เพิ่นสิเฮ็ดให้อีกบัดนี้ติ
เอออยากยังพอยังบ่ฮู้
เออฮู้ครับ
อืมเนาะ
ฮู้ตัวเห็นแต่บล็อกกับมันทรายมา
เออ อยู่
เพิ่นสิเฮ็ดหยังเด้บัดนี้ติ
เจ้าก็จะมาเห็นพวกเจ้าเจ้าพวกแล้วเนาะ
เฮ้ย โดย
พี่น้อย มันนั่น ที่คือกว้างแท้บัดเนี่ยเพิ่มบ่
โดย เพิ่มแล้วตอนมันเป็นสองตอนสามตอนชื่อนี่ก็
อืม
เนาะ
อ๋อเฮ้ย เขาบลาบ่พร
เฮ้ยอันนั้น เฮ็ดเฮือนให้เราอีกบ่บ่แซ่น
พวก อ่า
อ่ะบ่ <coughs> เฮ็ดเฮือนให้เราบ่ อืม
เป็นเรื่องตุลาบ่บัด
เฮ็ดโลลา
เรื่องอะ บอก
สมมุติเดินบ่
มาเล่นมาเล่น
เออ อ่าดีใจนำประตูเพิ่นเนาะสิได้เออ
น้ำเด้อพี่น้อง อ่า
เออเป็นหยังข้อยก็สิจังได๋สิกินน้ำอยากอยู่ในอื่นลายอยู่นี่
อื่นลาย อื่นลายห่างอยู่บ่
อื่นลายห้างอยู่นี่
ไม่ข่าวอ่ะ
กินแล้วกินแล้ว
มีแต่ไปรอเบิ่งเนาะ
แม่นแม่นแม่นเดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งได้จักหน่อยก็โอ
เนาะเบิ่งคือเจ้ามาที่มันยังหอมเด้วันนี้มันกว้าง
้
แม่นแม่น
แล้วบัด
เออ
เฮือนแล้วก็คือว่าย่ำมาพี่อีกบ่นี่น่ะย่ำมาพี่อีกบ่
เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงไปหลายเติบ
เฮ้ยพอว่าก็จะได้น้ำหักไปแล้ว
บ่ยับมาบ่
แม่ลูกมาแล้ว
บ่ ลุกมาลุกมา
นี่หามาไว้
โอ้ ถือว่าใส่คนหลายเติบเลยเนาะ
เออมึงลูก คอยบ่ได้ขึ้นมามีแต่พอแสนขึ้นมาผู้เดียว
พอใช่
ประตูได้ยกน้ำอยู่บ่
พอเข้ามายก พอเข้ามาอยู่ห่ม
<laughs> เห็นบ่
อย่าแตกถือ
เออ
อย่าอย่าอย่าไปเฮ็ดมันเนาะมันเป็นมา
เออ พอเออ
แบบแบบว่าทุกมื้อนี้ยังยังเงินหยอดยาอยู่บ่
มันเป็นมาแล้วมันยาก
โดยพอยอด
เห็นว่าอันเบิดเด้อ
แต่เมื่อเบ้าแซนชื่อมาให้ตลอดนะ
โอ้
หากยากถึงกับเบ้าแซนมาเพื่อชื่อมา
คักแล้ว อ่า
คือยัง
ยังอีก
สองกอง
ฮะ
สองกอง
สอง คิดว่าสองกองนะ <laughs> สองกล่อง
โดย
เออคิดว่าสองกล่องนะ
แล้วแล้วเราจะเราแจ้งเขา เรา
<laughs>
มาอยู่
เนาะ เออมึงลงมา
เออ
แม่ง
ได้ลูกชายไปใช่ลูกชาย
ประสาทแปด ว่าจะอันนั้น
เพิ่นเพิ่นว่าหยัง
มันเสียงจะไม่จะโกเนี่ย
เพิ่นมีเวียกบ่ เอาของพริก
มีแล้วมีแล้วเขาแล้ว หารอบรอนา
ของพริกกะอันนั้นเอาให้เพิ่นนะกำไว้กำให้เพิ่นเลย
เลยเลยอ่ะ
เออกำกำไปกำให้เพิ่นเลย
เลย เอาไปไปพูดก่อน
เพิ่นมาขอพริกไป <laughs> ใครคือน้องอันนั้นแท้น้องหยังเอาเว้ยบ่ บ่เห็นว่าคือเด้อ คือได้อสิเด้อ ไกลบ่ บ้านเพิ่น
ไกลเติบ ไปเบิ่งมันนี่ เจ้าก็มานี่ยัง มีไปมันมาทำ
บ่ว่าหรอก
นะครับเนี่ย
น้องไหนน้องน้องเว้ย
น้องเบย
น่ะผู้นี้ว่าน้องน้องอาเบีย
น้องเบย
ฮัลโหล เจ้ากินข้าว
รอมันขึ้นมาตู้มันก่อนพี่น้องเนาะ อืมลมฮะ โต ลมเนาะ
โดย
อืม
แซ่บนะ
ฮะ
ล้างมือ
แสบมือ
เออ
โอ้จำพริกเนาะ
ก็เป็นเขากันนี่
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็เฮ็ดอยู่นี่
โดยเขาว่าฉันปะ
โอ้ยย้ายย้ายมาพี่ก็ยังกัน
เออ
คือเก่าอยู่เนาะสภาพมันเนาะ
โดย
โอ้ ตู้โจยบุญล้นทับแล้วอันนี้
ถูกแล้ว
สายาบุญล้นทับได้ตู้เนาะ
โดยโดย
ดินตัวซับก็ได้เดี๋ยวนี้
โดยเขาก็มาไม่ได้สื่อหายเลยอ่ะ
ฮะ มื้อนี้เบอร์ภาษาบ่
บ่ <laughs> บ่เบาเลย
<laughs> หยอกลงหยอกกันทั้งประตูเพิ่น <laughs> พอหยอกเลยตู้เด้อ
โดยโดย
นี่แหละเนาะโอ้ถือว่าไปง่ายมาง่ายแล้วบัดทีนี้เห็นหุ่งเห็นแจ้งเลย
โดย แล้ว
บ่ได้ใส่ไม้กระเท่าเดียวนี้
บ่
สบายย่างข้ามแม่ไปเลย
โดย
อืม
สบาย
อัดประตูก็เป็นอีก
โดย
อันเดี๋ยวรอเบิ่งก็ได้ตู้เด้อ พี่น้องเนาะ รอเบิ่งรอชมเบิ่งกัน พอตู้จุยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะเป็นบล็อกกะ อ๋อเดี๋ยวกองจะเทิดอยู่นี่พี่น้องมัน เป็น พันสองพันก้อนพุ่นบ่จักกันนี่ เรือพันหกพันเจ็ดนี่บ่จัก ปาดทุกปุดลายกูเหี้ยพี่น้องเนาะนะ มาบุญเพย บล็อกนี่จะก้อนน่ะ สองพันบ่
อ๋อเพิ่นมาส่ง เช้านี่นะทางเพิ่นน่ะแปดร้อยก้อน
รวมเบิดดิ
แล้วมันเป็นตัวเก่าได้บ่ครับ
เออ
เก่าประมาณเหลือประมาณ เอาคิดไปเลย
สามสิบ
มาส่งครับ แปดร้อยก้อน
แปดร้อยเนาะ
ตอนนี้ยังยังรอช่วง
ยังสิมีอีกอยู่
บ่ายๆ อ่าเสากับปูน
ปูนบ่ โอ้แต่
ผสมสองอย่างนี้
แต่เพิ่นสิเริ่มเฮ็ดมันมื้อใด
มีแต่ว่าทางแผนว่าเพิ่นว่าเครื่องเฮามาครบแล้วก็เป็นสิดำเนินการ
ดำเนินการเลย ตอนนี้รอแต่เครื่องอุปกรณ์ซื่อเนาะ
แม่น
อ่าแต่
อ่าพืชไผ่เพิ่นก็รอท่าของเตอมันออกพุ่นแหละ
ไฟก็เข้าไปที่พ่ออีก
ไผ่ก็ก็เข้ายังยังบ่ทันเข้าดอกเพราะว่า
มีมีรายการแล้วเนาะ
มีแล้วจ่ายเงินจ่ายหยังเรียบร้อยตกลงกันแล้วมีแต่ว่าถ้ารอของเตอมาแล้วก็สิลงมือให้เพิ่นเลย
อ่าว่าเถอะ อย่างก็มันก็เข้ากันอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเฮ็ดเรือนมันต้องใช้ไฟอยู่แล้วเนาะ
ไปไผ
ใช้ฟืนใช้ไฟอยู่แล้ว ดีใจดีใจนำเพิ่นเนาะ
แต่ละประตูคือว่านะ
กลับมาแนมเบิ่ง
ที่ดอกที่ดินเพิ่นก็ซื้อไปกว้างเลยนะ
ที่ดินก็มีอีก
แต่ก่อนเฮามามีแต่ทำนี้ตอนนั้นน่ะ
อืมเนาะ
เยอะไปได้ซื้อซอยนะ
อืมอืมอืม
ได้พวกทักไว้ยังบัดว่าข้ามไป
ครับน่าจะเริ่ม
อ่ารอเบิ่งเนาะ ว่าเฮนะ
โอเคแล้วนี่ก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะหันมาทางหันมาทางอันหลังบ้านพี่ก็อ่ามีกกมะพร้าวพี่น้องเอ้ยเนาะกกมะพร้าวเพิ่นเอามาปลูกนี่อ่าอีกประมาณสองสามปีข้างหน้าจะว่าสิได้กินจักเนาะรุ่นลูกรุ่นหลานอ่าพี่น้องเอ้ยเนาะห้องน้ำห้องในก็มีครบเบิดทุกสิ่งทุกอย่างว่าอ่าโชคดีพี่น้องของพ่อตู้โจยหรือว่าพ่อเฒ่าโจยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะอืมบ่อนอาบน้ำอาบในเพิ่นก็ได้ <coughs> ไม่เอาสบายดีเด้อ
เอาน้องน้องน้องฝนบ่น้องสายฝนบ่โอ้ยคือเอิ้นน้องน้ำฝน
<laughs>
เอามามาให้เบิ่งด้วยมาฟิตให้เบิ่งด้วยเนาะ
มีพิษนี่บัดนี้
เออ
กิน กินก็ได้บ่ประตู
ม่วนบ่ ไปม่วนไหน
ลิ้นคู่กันเลยบ่น่ะ
สบายดีสบายดี
บ่ ลิ้นคู่กันเลย
เออเบาคำบ่เบาคำเข้าไม่บ่กิน
ฮะ
อ่ามาสบายมา กันจะหน่อย
อืม
ยอมแล้วฉันน้องไฟสีแพ้ผู้เพิ่นมาซุมื้อเนาะ
แม่นแหละ
เออมามื้อเดียวบ่เนาะว่าในเรื่องตานี่เพิ่นบอกให้ประมาณจักเดือนประมาณจักมื้อให้ยาใส่แว่นตาสมมุติว่าหรือว่าใส่ตลอดบ่
อ๋อก็ดีๆก็
โอ
เราเดือนสองเดือนแล้ว
เอาได้ติ
้
อ๋
มีทั้งพิน
อจะมีทั้งพินทั้ง
นอนดินอะไรเนี่ย
หอนพญานาคเลยบัดนี้เนาะ
ยังแค้นบัดนี้
เอาแค้นแค้นเป็นบ่แค้นนี่
เป็นใช่ครับเป็น
แข่งก็เป็น
แค้นก็เป็นอีก
เป็น
แน่
บ่จิดินเบสเด้อให้ประตูเราดินนั่นเสียงพิน
ลำทางไหวบ่ลำไทยเนาะ โชคดีแท้นี่เนาะ
ต้องคนละกันยับไปก็ได้ของไทยยับไปได้
ของไผนี่
เป็นของวางเองเพิ่น ว่าเห็นว่าอันจอนแน่
นอนพี่บ่
หลังมาเช้านี้กัน
เออ
เป็นสินอนพี่อยู่แรง
เออ
ตามผมบ่สุกันนะ
อ้าวติดเวทมาหายังมันนี่
บ่มีต่อย
อ่า
ให้ปิ๊กไป เฮ็ดเลยเฮ็ดเลย เฮ็ดคือสิดอกบ่จิต
เนาะ
เออ
อืม